สนับสนุนผู้พิทักษ์โดย น้ำยาล้างจานไลปอนเอส
สวัสดีครับผู้พิทักษ์วันนี้จะติดตามชายคนหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เคยต้องโทษในคดีปล้นครับแต่หลังจากพ้นโทษออกมาเขายังคงกลับเข้าไปในเรือนจำเขาเข้าไปทำอะไรพักสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามครับ
ชายคนนี้อาสาเข้ามาสอนอาชีพการเจียระไนพลอยให้กับนักโทษชายกว่า 100 คนในเรือนจำจังหวัดจันทบุรี เขาต้องการสร้างอาชีพและเปิดโอกาสให้กับผู้ต้องขังมีงานทำหลังพ้นโทษ
ต้องการให้เขาพึ่งตัวเองได้ ออกไปก็เป็นเถ้าแก่ได้ โอกาสสำคัญที่สุด เมื่อเราให้โอกาสเขา
นายไพบูลย์พิมลาประธานบริหารบริษัทจันทบุรีบุญคุ้มครองสโตนแฟคทอรี่กรุ๊ปจำกัดบอกว่า เมื่อ 22 ปีก่อนเขาถูกจำคุก 3 ปี 9 เดือนในคดีชิงทรัพย์ หลังพ้นโทษเขาถูกปฏิเสธจากสังคม แต่ก็ไม่ยอมแพ้ลุกขึ้นสู้ฝ่าฟันอุปสรรคจนวันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจค้าพลอยในจังหวัดจันทบุรี นายไพบูลย์ต้องการแบ่งปันโอกาสให้กับผู้ต้องขังด้วยการถ่ายทอดความรู้ด้านเจียระไนพลอย หากใครมีฝีมือก็จะรับเข้าทำงานในบริษัทของตนเมื่อพ้นโทษ อย่างนักโทษชายคนนี้ที่จะได้รับการปล่อยตัวในอีก 6 เดือนข้างหน้า
นี่คิดว่าออกไป อยู่บ้านไปอยู่บ้านไปทำพลอยก็เท่าแก่เขาเนี่ย พอได้คุยก็เขาน้าเขาแล้วไงบอกออกไปจะไปทำพลอย ก็ดีครับดีใจอ่ะ คือว่า คนข้างนอกเขายังยอมรับเราอ่ะ
หนึ่งทำให้จิตใจก็ได้มีสมาธิ มีความเยือกเย็นนะครับสุขุมและมีปัญญาและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์การหนึ่งก็คือทำให้เขามีอาชีพในด้านของการเจียระไนพลอยซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ของจังหวัด
นายชัดชัยชาวเรือผู้จัดการบริษัทแห่งนี้เป็นอดีตผู้ต้องขังคดีชิงทรัพย์ เขาเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสจากนายไพบูลย์และได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสามารถเป็นคนดีมีฝีมือและมีความรับผิดชอบเป็นที่ยอมรับของคนที่นี่
มันเหมือนฟ้าเปิดเลย มันตื้นตันใจอะนะคือว่าเขารับเราทำงานอะ คือตอนนั้นก็กลับไปคุยกับที่บ้านนะเขาดีจริง คือเขาเปิดโอกาสให้เรา เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาเปิดโอกาสให้เราเราก็ต้องทำให้มันดี
นอกจากนายไพบูลย์ต้องการเป็นส่วนหนึ่งที่จะคืนคนดีสู่สังคมแล้ว เขายังเปิดรับพนักงานที่เป็นคนท้องถิ่นและคนพื้นที่ใกล้เคียงมาทำงาน เพื่อไม่ให้คนพื้นที่ออกจากบ้านเกิดด้วย
ความผิดพลาดคือบทเรียน เพียงแค่เราอย่าให้บทเรียนนั้นมาทำลายเราเป็นครั้งที่สอง มันก็เป็น ความผิดพลาดมันก็จะเป็นบันไดให้เราเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองได้
ผู้ต้องขังหลายคนที่เมื่อพ้นโทษออกมาแล้วหากกลับตัวกลับใจเป็นคนดีสังคมก็พร้อมจะให้โอกาสครับพบกับรายการผู้พิทักษ์ได้ใหม่วันพรุ่งนี้เวลา 11:05 น.วันนี้สวัสดีครับ